สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรา
ตัดบ่ยาม
ไม้จัง
มา
นี้
ผู้น้ำกับบิได้อุด
ยามนี้มันเท่าเลยสักแง่งที่ละทง
รับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะเกี่ยวข้าวมือนะคะวันนี้
บ้านเมืองเขากันว่ากันผู้ ผู้เพื่อยามนี้
เขา
เขาว่ามันเพื่อยามนี้แล้วมันถือว่ามันก้อย
เขาใช้คนเกี่ยวนะคะ เพราะว่าทำ
กันพระมหากันไปปุ๊
นาดำ
ปุ๊งามอยู่ไหน
นาดำเนี่ยเอาคนงานเกี่ยว เอาพี่น้อง
มันมีเจ้าจบบริบูรณ์ได้เสื้อน้ำเขาอยู่บ่
พอท่านได้แล้วเขายังบ่ให้ได้เขายังสิให้เพราะว่า มันคอยเป็นคนที่
เสื้อมีเสื้อก็อย่าดอกว่าไปละ
อันนั้นเกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
แล้วแล้ว
บ่เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นน่ะ
อันนี้
ไฟนางทับราบมาแล้ว
อันนี้อันนั่ง
ส่งเพื่อกัน
มีอะไรทำงาน
นั่งพักผ่อนซะก่อน
เอากระทายตอนมีนางทำงานนี่แล้ว
เพราะว่า ใกล้ใกล้สิเที่ยงแล้วได้สองไห้แล้ว
อู้อีลูกเอ้ย
อันเด็ด
โอ้ ผักขาแยงหน้า อันนี้ผักขาแยงหน้าเอาไปใส่แกงหน่อยเอาไปต้มเอาไปต้มอาบก็ได้
บ่ แดงเลย
เด็ดเอาเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด
ไปต้มอาบก็ได้เด้ออันนี้มันเป็นสมุนไพร
ย้อนมัน อันใด
คือมืดแท้จ้ะ
อันนั่นแหละ
อันนี้น่ะ
เออ
มีมันกี่กับตำบักหุ่งอย่างเดียวบ่
กินกับตำบักหุ่งก็ได้เอาไปเอาไปห่อยอันตากแห้งแล้วก็ต้มเขาว่าน่ะต้มอาบก็ได้หอม สมุนไพรสมุนไพร
และเอาผู้เดียวห่อ
ผักขะแยงหน้า
เอาไปนั่นนี่ก่อนก็ได้มีเป็นเพื่อนมันเนาะ
เออปกตินะค่อยได้แต่ปีนี้ค่อยยังไม่ได้เอ็ดอยู่
ตอนนี้ก็เศร้าพัก เศร้าพักอันนี้
เก็บไว้อยู่แต่เก่าน่ะเก็บกับห้าวมันไว้
แม่ผู้ใหญ่ก็มาทายพุ่น
มันมืดน้ำอันนี้
ไปแล้วส่อง นี่ก็เวลาพักเวลาเศร้าพักสักก่อนเกี่ยวมาแล้วพูนได้ สองไห้แล้ว สองไห้บักใหญ่เหลือสามไห้บักใหญ่บัดนี้ พุ่นเขาก็งาม ปีนี้เขางามสู่ไห้สู่หน้าหน้าติดบ้านนี่แหละแห้งงาม เขาว่าใส่รถเกี่ยวเบิดแล้วแต่ว่าอันนี้นะ เขาอยากจ้างคนงาน
เอาตัวนั้นเพิ่น
ให้ให้คนงานได้ได้งานทำ ชาวบ้านเนาะ
อืมค่อยน่ะกินหั่นมานี่แล้วกินแล้ว
ชาวบ้านเฮานี่ล่ะก็เลย
เช้านี้ค่อยไม่ได้กินอาหารเข้ม
มา นี่แม่เจ้ยก็มารับจ้างคือเก่ามารับจ้างพี่จ้างน้องเฮานี่แหละ
ต้มจืดแล้วผู้ใหญ่หม้อหนึ่ง อืม
ตอนนี้ก็พักผ่อนซะก่อนพุ่นกองบักใหญ่พุ่นเขา ที่มาถ่ายทำให้เบิ่งที่เขาเกี่ยวมือนั่นล่ะยังบ่ทันได้ปั่นอยู่ มื้อนี้ก็มาคือกันมื้ออื่นสิได้เดินทางไป จำปาดงแล้วก็เลยมาหาเงินค่ารถ <laughs> มาหาเงินค่ารถซะก่อนเด้อนี่อยู่ติดกับหน้าเฮานี่ล่ะ ใต้ภูตากมองนี่ตอนนี้กำลังพักผ่อน เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเดี๋ยวก็สิลงเกี่ยวแหละ พักผ่อนซะก่อนเด้อนี่ โอ้ยเขางามคักงามคัก โอ้ยสู้โอ้ยสวยอยู่ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงอยู่เขาเอารถเกี่ยวเบิดแล้วแต่ว่าอันนี้เอา เอาคนก่อน โอ้ยสังมาลมแท้มื้อนี้ ลมพัด
มือมันจะแล้วแต่เวีย
ลมพัดแห้งแห้งเนาะฟ้านี่เนาะบรรยากาศดีดีมื้อนี้
เฮ้ยยางก็ไม่ได้กิน ไปมันละ
ไปโลดผักขาแยง
อย่าเฮากันลืมเด้อสุคนเร็วกว่าเฮากับใครแน่เห็นเพิ่นเฝ้ากับไปก่อนรถ
ผักขาแยงหน้าก็ได้ อ่ะลงอีกแล้วพากันลงอีกแล้วนี่ ลงไปเกี่ยวข้าวนี่
เขาก็งามเกี่ยวกับงั้น
หลายคนมื้อนี้จักสักคนนับฮอดบ่ครูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคน โอ้นี่เอาแล้วเอาแล้วนี่ลงไปแล้ว
อันนั้นผมบอก
ลงเกี่ยวแล้วนี่ งุบงับงุบงับเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว ไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวซะก่อน ตอนนี้บรรยากาศลมว้อยว้อยฝนก็สิเบิดแล้วล่ะอันนี้ล่ะปลายฝนต้นหนาวแต่ว่าข่าวๆว่าสิมีฝนอยู่ ก็เลยเกี่ยวแล้ว โอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเกี่ยวข้าวนำกัน มื้อนี้ล่ะ แม่เจ้ยก็สิลงเกี่ยว มารับจ้างพี่น้อง หน้าติดกันหน้าติดกันก็เลยมาซอยกันนี่ล่ะชาวบ้านเฮาเนาะ หลายคนหลายคนป้า ลมคือพัดคักแท้มื้อนี้
แถวนี้ก็ไม่ได้โกยเนาะ
ลมพัดลมพัดคักป้าไปเกี่ยวข้าวก่อน นี่ล่ะเกี่ยวมือ
เออคนมันมีมาลักเอาบ่
ว้าย บ่มาลักเอาดอก ไปลงไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวซะก่อนเด้อ หลายคนหลายคน
เย็นผัดอยากอีกแล้ว
หลายคนหลายคนเกี่ยว
อะไร
สิมัดอันนี้ซะก่อน มันคืออันนั้นแท้ มันบ่อยู่ ลมพัดมันไป สิเฮ็ดเอาใหม่ก่อน เออ ข้อยก็สิเอานั่นแหล้วข้อยทั้งอยากอยู่ ทูกับปู เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาอีปูไปอุ ข้อย ข้อยเฮ็ดอันนี้ใหม่ก่อนเด้อมันปลิวออกลมพัด ผูกใหม่ซะก่อน ผูกใหม่ซะก่อนมันลมพัด
ลงมาน้องเฮากะ
ถือมาอยู่เมื่อเช้านี่น่ะ ถือมาแล้ว
ลมพัดลมพัด
แล้วก็เอาเงินแล้วก็มา
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องพุ่นหลายคนคัก ไปไปกินน้ำซะก่อน
เอาเงินเธอแล้วก็เอาเงินแล้วก็มาแล้ว กินข้าวโพด
ซะก่อน เกี่ยวข้าวพี่น้องเฮา มาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อ หลายผู้หลายคน ข้าวก็งามงามเกี่ยวก็เป็นก้อนเป็น เป็นแถวเป็นแนวไปนี่ล่ะ ฟังทางนี้ก็เกี่ยว ไว้ เป็นนาเป็นนาไป ไปเกี่ยวซอยกัน เกี่ยวข้าวก็งามข้าวก็นาก็ติดบ้านพู้นล่ะเต็มทุ่งนี่ล่ะเราก็เกี่ยวเบิดมื้อมื้อนี้ เกี่ยวหมดมื้ออยู่นี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวซะก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวซะก่อนเด้อ
ไปอยู่แล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
ฟังทางพี่ก็ไปติดบ้านนี่ล่ะ
ไอโย ไอโยลูกไปโยนะค่อยกดไลค์คอมเมนต์ได้ตลอดนะ น่าหูมีได้เห็นค่อย กินเบียร์บ่ละบ่บ่ได้ค่อยบ่กินเบียร์
ไปเราสิอยู่ฝั่งทางพี่ก็ไปพี่ซะก่อน
ไข่เขาเป็นโอ้ยแล้วแล้วก็มาขายจ้า อยู่นะมีพอไปเนาะ บ้านนะเราไปชอบที่ไปทอดอะไรที่ไปทอดอะไรที่ไปทอด ทอดก็สบายเนาะ ที่เจออันอันนั้นก็ได้คอยหัก
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เปืนปืนกันนะ
ถ่ายรูปให้ชม งามคักงามแน่ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเกี่ยวข้าวก่อนมันสิบ่ทันหมู่ ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อสวัสดีค่ะ